วัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่น้องวันนี้เราจะมาแยกแบบกระโปรงเป็นแบบต่างๆนะคะ เนื่องจากเราสร้างแบบ กระโปรงมาแล้วนะคะเป็นกระโปรง นี่ค่ะเป็นแม่แบบกระโปรงนะคะเดี๋ยวเราจะขีด ให้ท่านเห็นชัดๆเนาะให้พี่น้องเห็นชัดๆนะคะ อันนี้เราเป็นแม่แบบเรากิ้งนี่เป็นแม่แบบกระโปรงนะคะนี่ค่ะ แม่แบบกระโปรงก็จะพิเศษคือ หน้าใหญ่หลังเล็กนะคะตัวนี้ คือแผ่นหน้าบวกเพิ่มนะคะแต่แผ่นหลังนี้ ลบอย่างเงี้ยนะคะ บวกแผ่นหน้าบวกหาร4บวก2เซนนะคะ รอบสะโพกหาร4บวก2รอบเอวหาร4บวก2นะคะ ส่วนด้านหลังก็ รอบสะโพกหาร4ลบ2รอบเอวหาร4ลบ2อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้แผ่นหลังนะคะ อันนี้แผ่นหน้าแผ่นหน้าจะใหญ่นะคะทุกคน ขีดชายด้วยขีดชายด้วยนะคะชาย ทีนี้เราก็จะมาแยกเป็น แบบ เราจะมาแยกเป็นแบบ กระโปรงบานนะคะบานนะคะกระโปรงบานนะคะ กระโปรงบานนี้เราจะต้องตีเกล็ดลงมา สุดนะคะ นี่ค่ะ ตีเกล็ดลงมาให้สุดเลยนะคะแล้วเราก็จะมาแยก เป็นกระโปรงบานน้อยนะคะทุกคนนะคะ เป็นกระโปรงบานน้อยนี่ค่ะคือแม่แบบของเรา นี่นะคะ นี่แม่แบบ อันนี้คือเส้นเกล็ดที่เราจะตัดแยกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดแยกเลยกรรไกรเราอยู่ไหนเอ่ย แม่กรรไกรเราอยู่ไหน ไกรเราอยู่นี่ เราลืมที่เก็บกรรไกรมา เราก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะเส้นเอว ตัดตรงเอวนี่ตัดตรงเส้นพอดีนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ตรงชายก็ตัดตรงเส้นชายเลยนะคะ ตัดออกเลยนะคะทีนี้ เราก็ ตัด นี่แผ่นหน้าตรงแผ่นหน้าเลยนะคะตัดตามเส้นเลย แผ่นหน้านี้จะใหญ่กว่าแผ่นหลังนะคะ แผ่นหน้าก็จะเป็นเส้นนอกนะคะ แผ่นหลังก็จะเป็นเส้นในนี้นะคะเส้นใน เส้นที่เราตัดอยู่นี้คือแผ่นหน้านะคะทุกคน จ้ะ อันนี้พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแยก นี่ค่ะ ตัดแยกตามเส้นเกล็ดนี้นะคะเห็นไหมคะตามเส้นเกล็ด นี่ตัดแยกตามเส้นเกล็ดอาหารมาทางนี้ นี่ค่ะมีเกล็ดนะคะเกล็ดนะคะเดี๋ยวเข้ามาอีกจะได้เห็นเนาะ เราจะตัดตามเส้นนี้นะคะ เพื่อเราจะแยกเกล็ดนะคะ ตัดถึงปลายเกล็ดนะคะ ตัดถึงปลายเกล็ดนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็รีบอยู่นะคะเพื่อว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ ทีนี้เราก็มาจับเกล็ดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จับเกล็ดอย่างนี้นะคะแล้วเราก็พับ นี่ค่ะพับ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ พับแบบนี้เสร็จนะคะนี่ค่ะ กระโปรงเราก็จะได้บานออกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะแซมกระดาษให้ท่านได้ชมนะคะนี่เป็นกระโปรงแล้วนะเป็นตัวกระโปรงบานแล้วนะคะนี่ ทีนี้คือสันทบนะคะสันทบกลางหน้ากลางหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาแซมกระดาษดูนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเท่านี้ก่อนนะคะ